สวัสดี ขอถามหน่อยได้ไหมว่า Xiao อยู่ไหนเหรอ
Xiao เหรอ เขาอาจจะอยู่ที่ว่านซูอิน
ฉันตรวจสอบแล้วล่ะว่าเขาไม่อยู่ที่นี่
อาจเป็นเพราะเขาทำหน้าที่ของเขาน่ะนะ
อ๋อ งั้นเหรอ โอเค ฉันไปเลยนะ
เดี๋ยว ฉันไม่คิดว่า Xiao อยากถูกรบกวน
ลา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  อะ อะ Xiao
โอ้ไม่นะ
Venti เสื้อผ้าฉันสกปรกนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ มันสำคัญจริงๆเหรอ ที่นี่นะ เฮ้ย ตอนนี้นายไม่ได้มาดื่มชากับเรานะ เราคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับนายนะ นายเป็นหนี้แอปเปิลฉันนะ Xiao
ฮะ Xiao เพิ่งยิ้มงั้นเหรอ หนูบอกท่านแล้ว หนูเห็นเต็มสองตาเลยนะคะ
สงบใจไว้ก่อน Ganyu เราไม่ได้คิดว่าเจ้ากำลังโกหกหรอกนะ
แค่นี้เองเหรอ ไม่น่าเชื่อว่าผู้พิชิตอสูรดูมีความสุข
โอ้พูดถึงอสูรแล้ว
วุ่นวายอะไรกันล่ะ
ก่อนหน้านั้นคุณช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
คุณช่วย
เออ
ให้เราหน่อยได้ไหมคะ
คือแบบว่า
มันใช่เรื่องตลกไหม
ช่วยลืมสิ่งที่เราเพิ่งพูดไปด้วยแล้วกัน
ฉันหิวมากเลยกินสลามได้นะ
เสียสติไปแล้วหรือไงกัน กินสลามเข้าไปได้ไง
มีอะไรผิดปกติกับสลามกัน พวกนี้มันดูน่ากินจะตายอ่ะ ของกินได้ แปลว่ากินได้ ทุกอย่างกินได้ไงล่ะ
ฉันคิดว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย รู้ไหม ของบางอย่างที่มีไว้กินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันขึ้นอยู่กับว่าจะทำอาหารยังไงล่ะ
ยังไงก็ ใช่ กินคนไม่ได้ แล้วเธอล่ะ
แล้วถ้าฉันทำล่ะ ต้องการรู้ไหม
เธอกำลังกินฉันจริงๆ หยุดนะ ไม่นะ
ก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ Xiangling
ขอชิมนิดเดียวเองง่ำง่ำ
ไม่นะ อย่า
แล้วนี่คือลี่เหย่งั้นสินะคะ
อืม
ยังคงรู้สึกแปลกที่ไรเดนโชกุนส่งฉันเดินทางไปทำธุรกิจแบบนี้
ถึงอายากะ ออกไปดูเถิดว่าโลกภายนอกนั้นเป็นอย่างไร ปล ฉันยังได้ยินมาว่า มีนวนิยายที่มีชื่อเสียงอยู่ในหลิวเย่ โปรดนำสิ่งนั้นกลับมาให้ฉันด้วย
นั่นเองนี่นะ เป้าหมายแท้จริงของเธอ นั่นชัดเจน ราวกับเป็นวันเลยนะสิ
ถึงอย่างไรฉันจะอยู่ในการดูแลของคุณ โปรดดูแลฉันในระหว่างที่ฉันพักที่นี่ในลี่เหย่ด้วยนะคะ
เอาน่าพิธีการอะไรกันล่ะ
เราเป็นเพื่อนกันเราไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นสำหรับเราหรอก เพียงแค่ถามออกไปว่ามีอะไรที่คุณต้องการไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณ จับมือฉันไว้ตอนเราเดินไปรอบๆได้ไหม
หืม ไม่ข้ามไปสองสามขั้นตอนที่นี่เหรอ
เข้าใจละ นี่เป็นครั้งแรกของคุณที่ออกจากอินาซึมะ มันคงไม่ดีถ้าเราจากกันไปอะ
ฮะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ส่งมือมาสิ เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
อะไรนะ นี่พวกเธอ จะลืมฉันไปได้ยังไงกันล่ะ
เอะ
เอ๊ะ
งั้นเราสามคนก็เดินรอบๆไปด้วยกันไปเลยตกลงไหม
เอ่อ
เออ
เออ
อืม
ค่ะ
จะปล่อยให้พวกเขาไปด้วยกัน2 ต่อ 2ไม่ได้เด็ดขาด
งั้น ฮายาโตะ นายไม่เคยชอบชนด้วงจริงๆสินะ นายหลอกฉันมาโดยตลอดเลยเหรอ
<laughs> อย่ามองฉันแบบนั้นสิ ฉันไม่มีอะไรจะชนด้วงจริงๆนะ อย่างไรก็ตาม นายพูดถูก เมื่อเทียบกับโอนิคาบุโตะเหล่านั้น ฉันสนใจนายมากกว่านะ Itto
แล้วนาย ฉัน เอออืมว้าว นายอยากจะดวลกับฉันไหมอ่ะ
ไม่นะ Itto มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ
ทำไมล่ะ นายบอกว่าชอบฉันไม่ใช่หรือไงฮะ
จะบ้าหรือไงกัน ไม่ใช่การดวลแบบนั้นสักหน่อยนี่
มาดูกันสิวะฮายาโตะ
อย่าเข้ามานะ Itto
มาดวลกัน อย่า
อ้าวไม่นะ
อย่าวิ่งหนีนะฮายาโตะ
อย่านะ
ฉันกำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ละนะ
จะไปที่รังไม่ได้ และแม้ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
คุณเอเธอร์ วันนี้มาทำอะไรที่วาตาซึมิเหรอคะ
ตอนนั้นฉันกำลังวิ่งหนีคิดถึงสถานที่ที่อาชญากรหนีไปได้ และฉันก็มาอยู่ที่นี่
คุณทำให้วาตาซึมิเป็นสถานที่แบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ และดิฉันคิดว่าอินาซึมะค่อนข้างสงบสุขในทุกวันนี้ คุณได้อะไรมาในวันนี้เหรอคะ
ฉันจะพูดสิ่งที่ดีกว่าไม่ได้พูดแล้วกันนะ
ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ยังคง ฉันตกใจที่คุณมาหาฉันที่นี่เร็วมากเลยนะคะ
สบายดีนะ เพราะไม่ได้ปรับคุณที่ศาลเจ้าเลยนะ
แล้วยังจำได้ไหม ใช่ ฉันมีพลังงานเหลือน้อย ฉันจึงตัดสินใจพักที่นี่ แม้ว่าตอนนี้ที่ฉันเห็นคุณรู้สึกเหมือนฟื้นพลังคืนบ้างแล้วล่ะค่ะ
ฮะ
คุณช่วย ชอบ ลืมสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไปได้ไหมคะ
ถ้าการอยู่ของฉันช่วยเธอฟื้นพลังได้ฉันยินดีจะอยู่ให้นานกว่านี้เลยนะ
เอ๊ะจริงเหรอคะ
ฮะเธอรู้สึก เหมือนได้ยินเสียงพลังของเธอพุ่งสูงขึ้นในตอนนี้เลยเหรอเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว
งั้นคุณก็มากับฉันเลยนะคะ
เอ๊ะเอาจริงเหรอ
ถือซะว่าเป็นคำขอบคุณจากฉันแล้วกันนะ
เดี๋ยวสิ Kokomi
มานี่เลยนะ เอเธอร์มาทำให้ฉันฟื้นพลังงานตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
ไม่นะ Kokomi อ้า
เอเธอร์เป็นของฉันเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs>